กูตรงเนาะเวียแนวแนวตานทอปลาเจ้าป่อไอ้กูเจ้า เนี่ยยั่งไหน ถูกต้องอ่ะเอาไว้จะได้กับคน
โอ้โห บ้านเฮา
นะปล่อยให้เขากินเขาอยู่ได้ใจ
อันนี้นะคะ
เอาปวดคอคอ
ค่ะ งามงาม เกียร์
เจ็บคอเหนื่อย
เกียร์ไข่ว่าอยู่เลยเกียร์เข้างามบ่พอเด้ ไข่ว่าอยู่เลยนะอินนะเข้างาม
ปวดข้อ
เออ ปุ๋ยโซเล่นี่เอ้ย
โซเล่มันเล็กก่อน
ผสมผสม
โซเล่นี่
บางคนเนี่ยเขาว่าโซเล่บ่เหมาะนะ
โซเล่ผสมสิบหกศูนย์
โซเล่กวางนะน่ะ
น่ะ
สูตรสิบห้าสิบห้าก็มีผสมกัน
กวาง กวางกันท้องนะ
อืม
กวางเหรียญทองนั่นน่ะบ่ใช่โซเล่อันนั้นน่ะกวางเหรียญทอง
น่ะ โอ้ดูดูดู นี่นะถ้ามัน ทีมน้อยนะ
เนาะมีหน้ากัน มีหน้าที่น้อยกันน่ะ
ทำเอาเปลี่ยนมันก็ เขาเขาขึ้นมาเขาใส่ตึกมันนี่แล้วนี่ อันบ่ทรจิตได้ก็ได้ใส่เข้าบัดก็เขาโปด ทบบอกหางว่ะอี
ห่าง
ประเมินเหรอที่เขาใส่เหรอ
นั่นน่ะตีหมูใส่นั่นน่ะ
ถ้ามันทีมน้อยนะเหมาะเราโดดงงนี่